ครับก็ขอสวัสดีนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สามทุกๆคนอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับสำหรับการเฉลยแบบฝึกหัดวิชาคณิตศาสตร์ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สามเล่มที่สองครับ วันนี้คุณครูจะมาเฉลยแบบฝึกหัดในบทที่สิบเอ็ดครับขึ้นในเรื่องของการวัดปริมาตร นี้ในส่วนของบทที่สิบเอ็ดนะครับการวัดปริมาตรวันนี้เราจะพูดคุยกันในเรื่องของการวัดปริมาตรและความจุที่เป็นลิตรและก็มิลลิลิตรนะครับก่อนอื่นเลยนะครับนักเรียนต้องทราบในเรื่องของความสัมพันธ์ของลิตรและก็มิลลิลิตรก่อนนะครับเนื่องจากว่าทุกๆหนึ่งลิตรครับ จะมีปริมาตรนะครับเท่ากับ หนึ่งพัน มิลลิลิตร เนาะซึ่ง คุณครูเพิ่มเติมให้อีกนิดนึงนะครับ ในส่วนของหน่วยมิลลิลิตรนะครับหนึ่งลิตรเท่ากับ หนึ่งพัน มิลลิลิตรแล้วยังเท่ากับ หนึ่งพัน ลูกบาศก์ เซนติเมตรด้วย นะครับก็เพราะหนึ่งลิตรนะครับสามารถ เปลี่ยนเป็นมิลลิลิตรก็ได้เปลี่ยนเป็นลูกบาศก์เซนติเมตรก็ได้ นะครับมาดู ชุดที่หนึ่งเลยครับเขาบอกว่าให้อ่านปริมาตรเป็นลิตรและมิลลิลิตร พร้อมเติมคำตอบลงไปนะครับจากรูปภาพนะครับข้อที่หนึ่ง ก็นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าในโถแก้วของเรานะครับโถแก้วใบใหญ่เลยอันนี้คือ หนึ่งพัน มิลลิลิตรนะครับหรืออีกฝั่งหนึ่งเขาบอกว่าเป็นหนึ่งลิตรนะครับนี่ก็คือเต็มละหนึ่งลิตรแล้วก็โถนี้ก็คือห้าร้อยมิลลิลิตรนะครับห้าร้อยบวกกับหนึ่งร้อยก็เป็นหกร้อยมิลลิลิตรเพราะฉะนั้นข้อที่หนึ่งครับ เราจะอ่านค่าได้เป็นหนึ่งลิตร กับอีกหกร้อยมิลลิลิตรครับ หนึ่งลิตรกับอีกหกร้อยมิลลิลิตร ข้อที่สองครับ จะมีโถลิตรอยู่นะครับสองโถด้วยกันเนาะอันนี้ก็หนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งครับแสดงว่าเป็น สองพัน มิลลิลิตรหรือว่าสองลิตรนะครับตัวนี้ห้าร้อยนะครับห้าร้อยบวกกับอีกอันนี้ยังไม่ถึงร้อยนะครับประมาณห้าสิบนะครับอยู่ที่ห้าสิบ นี้หนึ่งลิตรเนาะ หนึ่งลิตรหนึ่งลิตร ตัวนี้ห้าร้อย มิลลิลิตร แล้วก็โถสุดท้ายครับอยู่ที่ห้าสิบ มิลลิลิตรเพราะฉะนั้นก็เอามาบวกกันทั้งหมดก็จะได้เป็น สองลิตรครับ กับอีกห้าร้อยห้าสิบ มิลลิลิตรนั่นเอง เสร็จแล้วเนาะไปดูข้อที่สามครับอันนี้ก็ โถหนึ่งลิตรนะครับ นี้ห้าร้อย มิลลิลิตรครับ ก็ตัวที่สามนี่เป็น อ่าสองร้อยห้าสิบนะครับ สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตรครับ ปริมาตรครับรวมกันก็ได้เป็นหนึ่งลิตร ห้าร้อยบวกสองร้อยห้าสิบครับเป็นเจ็ดร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ง่ายๆนะครับ ข้อที่สี่ครับมีโถหนึ่งลิตรอยู่สองโถครับอันนี้หนึ่งลิตร อีกหนึ่งลิตรครับ แล้วก็โถห้าร้อยมิลลิลิตรครับแต่ไม่เต็มเนาะมีอยู่หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตรครับกับอีก เจ็ดสิบ มิลลิลิตร เพราะฉะนั้นหนึ่งร้อยห้าสิบบวกเจ็ดสิบนะครับตัวนี้จะได้เป็น สองร้อยยี่สิบมิลลิลิตร ก็มาบวกกันนะครับก็จะได้เป็นสองลิตร กับอีกสองร้อยยี่สิบ มิลลิลิตรครับ ต่อไปไปดูตอนที่สองครับให้นักเรียนอ่านปริมาตรและความจุเป็นลิตรและมิลลิลิตร พร้อมเติมคำตอบครับมาดูน้ำฝรั่งครับ จากขวดเนาะอันนี้เราเทออกมาตวงได้ ตวงได้ ถ้วยหนึ่งลิตรนะครับ อยู่หนึ่งถ้วยก็นี้ก็เป็นหนึ่งลิตรถังหนึ่งลิตรเนาะ แล้วก็ ถังห้าร้อยมิลลิลิตรครับได้สองร้อย มิลลิลิตรมันก็แสดงว่าน้ำฝรั่งนะครับมีปริมาตรอยู่ที่ หนึ่งลิตร กับอีกสองร้อย มิลลิลิตรครับ อย่างนี้ ข้อที่สองครับน้ำมันเต็มแกลลอนเลยนะครับเทออกมาก็จะได้ถังหนึ่งลิตรอยู่สองถังครับ นี่ก็หนึ่งลิตร แล้วก็ในส่วนของถังหนึ่งลิตรอีกหนึ่งถังไม่เต็มนะครับอยู่ที่ห้าร้อยหก เจ็ด แปด นี่ได้แปดร้อยมิลลิลิตรครับ ดังนั้นตัวนี้ก็ แสดงว่าถ้าน้ำเต็มแกลลอนนะครับ จะมีปริมาตรอยู่ที่สองลิตร กับอีกแปดร้อยมิลลิลิตรครับ แสดงว่าแกลลอนนี้นะครับมีความจุอยู่ที่สองลิตร กับอีกแปดร้อยมิลลิลิตรครับ แบบเต็มเนาะ ต่อไปข้อที่สามครับ น้ำเต็มขันนะครับ ขันนี้มีปริมาตรอยู่ที่มีถังหนึ่งลิตรนะครับ อันนี้หนึ่งถัง ก็เป็นหนึ่งลิตร แล้วก็ ถังหนึ่งร้อยนะครับ อยู่หนึ่งถังเนาะ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร แล้วก็ถังหนึ่งร้อยอีกหนึ่งถัง แต่ไม่เต็มนะครับ ตัวนี้อยู่ที่เก้าสิบมิลลิลิตร แสดงว่าน้ำเต็มขันนี้นะครับ จะมีปริมาตรอยู่ที่ หนึ่งลิตร กับอีกหนึ่งร้อย เก้าสิบมิลลิลิตรครับ นั่นหมายความว่าขันนี้มีความจุอยู่ที่ หนึ่งลิตรกับอีกหนึ่งร้อยเก้าสิบ มิลลิลิตรครับ ต่อไปหน้าสุดท้ายนะครับของเราวันนี้ครับ เขียนเส้นและระบายสีในรูปเครื่องตวงที่แสดงปริมาตรของน้ำ ที่อยู่ในภาชนะนะครับ ข้อที่หนึ่งเขาบอกว่าน้ำเต็มเหยือกเนี่ยมีความจุอยู่ที่สามลิตรห้าร้อยมิลลิลิตรครับ มีถังหนึ่งลิตรอยู่สี่ใบห้าร้อยมิลลิลิตรหนึ่งใบแล้วก็ หนึ่งร้อยมิลลิลิตรอยู่หนึ่งใบนะครับเราจะระบายให้เป็น สามลิตรนะครับสามลิตรก็เอาเต็มถังไปเลยก็ได้นะครับ นี้ก็คือเส้นเต็มถังพอดีเลยนะ ระบายสีนะครับนักเรียนระบายสี มันเต็มพอดี เต็มหนึ่งลิตรพอดี โอเค อีกอันหนึ่ง ก็ให้เต็มหนึ่งลิตรนะครับ นักเรียนระบายระบายสีให้ให้เต็ม แบบนี้นะครับทั้งสองถัง ต่อไปนะครับถังที่สามก็ทำเหมือนกันครับ เพราะว่าเราจะ ให้ได้สามลิตรเนาะ ขาดนิดเดียวก็ไม่ได้ครับ อ่าได้เต็มสามถังอันนี้คือสามลิตร ทีนี้ก็เหลือห้าร้อยมิลลิลิตรนะครับเราจะ เราจะแบ่งก็ได้นะ สมมติว่าห้าร้อยมิลลิลิตรเนาะคุณครู คุณครูจะให้ให้พอดีเลยอะทั้งทั้ง ทุกรูปที่เขาให้มา ถังนี้คุณครูเติมไปห้าร้อยนะครับ แล้วก็ถังข้างล่างครับอันนี้ห้าร้อย อืมห้าร้อยก็หมดแล้วนี่ <laughs> เอาเอา เอาใหม่เอาครึ่งเดียวดีกว่า ห้าร้อยสี่ร้อยสามร้อย ถังนี้คุณครูเอาสามร้อยนะ ถังนี้คุณครูเอาหนึ่งร้อยนะครับ อ่า แล้วก็ถังนี้เต็มครับเพราะว่าสามร้อยบวกหนึ่งร้อยเป็นสี่ร้อยขาดอีกร้อยหนึ่งก็ แบบนี้นะครับจะเต็มพอดีอันนี้หนึ่งลิตร หนึ่งลิตร หนึ่งลิตรอันนี้ สามร้อยมิลลิลิตร ตัวนี้หนึ่งร้อยมิลลิลิตรแล้วก็ตัวสุดท้ายครับหนึ่งร้อยมิลลิลิตร สามร้อยบวกหนึ่งร้อยบวกหนึ่งร้อยก็เป็นห้าร้อยนั่นเองนะครับนักเรียนสามารถทำได้แตกต่างจากคุณครูนะไม่จำเป็นว่าต้องระบายให้ครบ ทุกอันเหมือนคุณครูก็ได้นะครับ ไปดูข้อที่สองครับน้ำในเหยือกมีปริมาตรหนึ่งลิตรหนึ่งลิตรกับอีกเจ็ดร้อยห้าสิบมิลลิลิตร โอ้มีถัง หนึ่งลิตรอยู่สองถังเลยห้าร้อยอยู่สองแล้วก็หนึ่งร้อยอยู่สอง อ่าคุณครูก็จะเอาให้หมดเหมือนกันนะคือแบ่งให้มันเท่าให้มัน ครบให้มีทุกถังเลย หนึ่งลิตรใช่ไหมอ่าคุณครูใส่ ถังนี้ไปห้าร้อย ใส่ถังนี้ไปอีกห้าร้อย เดี๋ยวนักเรียนจะบอกไม่เท่ากัน อ่าแล้วก็ห้าร้อยบวกห้าร้อยนะครับ ตัวนี้ได้หนึ่งพันละ ห้าร้อยมิลลิลิตร แล้วก็ ตัวนี้ถังห้าร้อยมิลลิลิตรคุณครูเหลืออีกเจ็ดร้อยห้าสิบนะครับ คุณครูก็จะให้เป็น เจ็ดร้อยห้าสิบใช่ไหม เอาเป็นฝั่งนี้ สี่ร้อย สี่ร้อยบวกสามร้อยครับเป็นเจ็ดร้อย สี่ร้อยบวกสามร้อยเป็นเจ็ดร้อยครับก็เหลืออีกห้าสิบใช่ไหม คุณครูจะแบ่ง ถังละยี่สิบห้า อ่า ครบแล้วนะครับ ห้าร้อย ห้าร้อย อันนี้ สี่ร้อย มิลลิลิตร ตัวนี้ สามร้อย มิลลิลิตรครับ บวกกันได้ เจ็ดร้อย ครับ ก็ตัวนี้ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า นะครับ มิลลิลิตร มิลลิลิตร ครบแล้วนะครับ คำตอบนักเรียนอาจจะไม่จำเป็นต้องระบายเหมือนคุณครูก็ได้นะ บางคนคือ เทไปถังหนึ่งให้เป็น หนึ่งร้อย แล้วอีกถังหนึ่งเป็น เจ็ดร้อยห้าสิบ ไปเลยแบบนี้ก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องทำเหมือนคุณครู มันก็จะมีคำตอบที่หลากหลายนะครับ อาจแตกต่างกันได้เนาะ โอเคครับ สำหรับวันนี้คุณครูก็จะเฉลยแบบฝึกหัดนะครับ ในเรื่องของปริมาตรนะครับ เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ